เป็นยังไงบ้างคะ
อย่าขยับฟัน
หลังจากซุ่มซ้อมมานานวันจริง
ก็ ผมคิดว่าพวกเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะ เพราะว่าเราได้ซ้อมกันมาประมาณ2เดือนเต็มปะประมาณนั้น
ตาว่างเปล่ามาก
เอาเป็นว่าเราซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงจริงๆแล้วเพื่อที่จะโชว์ใน 2 วันนี้อย่างเต็มที่
ใช่ครับผม แล้วก็ดีใจที่แฟนคลับแบบให้การตอบรับอย่างดีครับโซเอาไป 2 รอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ เป็นแบบ live streaming ครับผม
ใช่ ก็คือก่อนวันนี้ตอน4โมงเย็นแล้วก็วันพรุ่งนี้ก่อน4โมงเย็นครับ
ครับ
แต่นี่เป็นแบบเป็น feel แบบ festival ที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ 8 คู่ 16 คน บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่า มีคอนเสิร์ตที่ไหนแบบคนเยอะขนาดนี้ไหม ฮะ
อ๋อ
ฮะ
แกมี RS
โอเคจบแล้วครับ
จะมีความพิเศษยังไงโอมณนนท์
ครับมันก็ด้วยความที่มันเป็น หลายคู่แหละเพราะว่าก่อนอันนี้มันก็จะอาจจะแบบว่ามีประธานนักเรียนใช่ไหมแก๊งประธานนักเรียนมี ON มี feel แฟนฟันที่มันมี 3 คู่อะไรเงี้ยเราก็ครั้งนี้มันก็เพิ่มดีกรีความอลังการขึ้นไปอีกมันมีความ 8 คู่ 16 คน ซึ่ง เวทีเนี่ย ยืนกันก็แน่นสุดๆเลย แล้วก็มีแดนเซอร์อีกอะไรอีกมันจะยิ่งอลังการขึ้นไปใหญ่ครับ
ใช่ครับ
ด้วย character ของแต่ละคู่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว ก็ต้องไปดูว่าสามารถ blend ออกมาโชว์อย่างไรได้บ้าง
ใช่ครับ
คนเนี่ยมันแบ่ง part การโชว์กันยังไงบ้างที่เราคุยกันมาที่ดูสคริปต์มาแล้ว
เหมือนโชว์ประมาณ 7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมงเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาไปเล่นไป
เอาเป็นว่าแต่ละคู่ก็จะมี part ของคู่ตัวเองแล้วก็จะมีการ collaboration กันด้วยแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น part ที่เขาเหมือนมา fight กัน
อย่างธีมของคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือว่าการปฏิวัติความรัก
Revolution
ใช่
Revolution แปลว่าอะไรครับคุณภูวินครับ
มันเป็นคำว่า love กับ revolution revolution คือปฏิวัติ
ใช่ครับผม
ปฏิวัติความรัก
บวกกันชื่อเท่ดีครับ
อย่างเริ่มกับ EarthMix คู่เราซ้อมเหนื่อยแค่ไหน
โหเรียกว่าหลังหักได้เลยฮะ
อย่าขำพี่เขาอย่าขำ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ตลก
เราขายอะไรลูกเราขาย
เป็นยังไงบ้างคู่เรา
เราขายหล่อ แต่บางครั้งก็ขายตลกเหมือนกันครับแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเราจะสายเป็นความนุ่มนวล เพราะว่า signature ของคู่เราก็คือว่าเป็นความห่วงใยกัน แล้วก็คอย take care ดูแลกันครับ เชื่อไหม
คู่อื่น
โอมนั้นนนเราจะมาสายร้องทั้งคู่ไหมหรือว่า
อะไรนะครับ
เราสายร้องไหมเราทั้งคู่
เราสายเดือดดานอยู่แล้วครับ เพราะว่าเปิดซีรีส์มาเราก็ต่อยตั้งแต่ซีรีส์แรกแล้ว ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครได้ดู ON Friend City ไป เดือดประมาณไหนเราก็จะเดือดประมาณนั้นแหละครับ
อารมณ์เหมือนว่า Bad Buddy เป็นยังไง Our Skyy ของพวกเราเป็นยังไง มันก็เป็นภาคต่อกันไปของ ON อย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงวันนี้ก็ฟาดด้วยเพลงบนเวทีด้วยกันเลย
ใช่ครับ
โอ้ยพวกผมรู้เลยอ่ะ
แปลว่าเดือดแน่นอน
เดือดแน่นอน
ครับ
เอาไปเข้าตังไปเข้าตัง
โอ๊ย
หล่นเอง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ขยับไปขยับมา
ขยับเข้ามา
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
สลับสลับสลับ
สลับที่ก็ได้
สลับที่สลับที่สลับที่
เชิญครับ
ครับผมก็สำหรับโชว์ของคู่พวกเราก็
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นปีครับว่าจะขายเท่กันนะครับ ปีนี้ก็
ขายเลยนะ
ขายอะไรดูหน้าโป๊ด้วยหน้าโป๊ดูว่างเปล่ามาก
ขายอะไรนะขายอะไรนะ
คุณพูดเหมือนที่คุณนัดกับผมมาหน่อยสิ ยังไงยังไงคอนเซ็ปต์ของเราเป็นยังไง
ก็เป็นเพลงที่เลือกเองครับ
ครับ
ทุกคู่ก็จะเป็นเพลงที่ตัวเองอยากเขาเรียกว่าอะไร represent ความเป็นคู่ตัวเองออกมาครับผมใช่
ครับใน part ของพวกเราเนี่ยมันก็จะมีความแบบเรื่อยๆไม่แบบ
อะไรนะ
เรื่อย
คือด้วยความที่ nature ของพวกเราเป็นคนแบบเรื่อยๆ
ชิวชิวชิวสบาย
สบายสบาย
ชิวสบายสบายนั่นแหละใน part โชว์ของพวกเรามันก็เลยจะเป็นโชว์ที่ดูเรื่อยๆดูได้สบาย
ชิวดูท่องอวกาศเลย
ผ่อนคลายผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับใช่
รสชาติจะเป็นยังไงหวานขมหรือว่าจะเป็นยังไงของเรา
ไม่บอกเป็นความลับถ้าอยากรู้ต้องรอดูเองครับ
ว่ามันอะไรเรื่อยๆ
เรื่อย
อ่ะ
เรื่องนี้
นายเลย
ตอนนี้ไปแล้ว
แล้ว
พูดเข้าไป
อ๋อ
สลับสลับที่สลับที่นิดนึง
ระวังสาย
ชึบชึบ
เอาเราแกะปูเสร็จแล้วนะ
ครับ
แล้วของคู่เราเหรอลูก
ผมคิดว่าความแตกต่างของพวกเราทั้งสองคนกับพี่ๆทั้ง
คือความเป็นเด็ก
โอ้ยทำไมน่ากลัวมากเลย คือความเป็นเด็ก
นั่นไง
คือความสดใหม่ของพวกเราครับ
แล้วสดด้วยอายุเหรอ
ใช่สดด้วยอายุแล้วก็สดด้วยพลังโอ๊ตว่าพี่อ่ะ
ขอโทษนะ พี่ก็สดใหม่เหมือนกัน
ให้เกียรติพี่ฟอสด้วยให้เกียรติพี่ฟอส
โอ้ใช่
ดูเรื่องอายุ
คือเราจะเป็นเด็กอ่ะ
เป็นเด็ก
จะมีการแจกความสดใส
ใช่แจกความสดใสให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าก็จะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์หลาย ๆ คนเหมือนกัน อยากให้ไปรอดู
เจมีไนน์ล่ะ
เจมีไนน์
เซอร์ไพรส์ที่เขาว่าเป็นยังไง
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มี
นี่หน่อยนี่หน่อย
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็จะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นจากคอนเสิร์ตเก่าที่เราทำมาครับ ก็จะเป็นเพิ่มเติมมาจากคอนเสิร์ตเก่าแล้วมีอะไรใหม่ๆมาอีกครับ ก็อยากให้เราติดตามชมกันครับ
โอเคขอ
ด้านหลังบ้าง
ขยาย ข้างล่างขึ้นข้างบนเอา
ด้านหลังบ้าง
เอาแล้ว
ขึ้นแทนสุด ขึ้นแทนแล้ว ขึ้นแทนแล้ว
เอา center ก่อน
จุงกระดังเลยจุงกระดังเลยพวกเราเลยค่ะ
ครับผมสำหรับ LOL นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง แล้วก็เหมือนออกมานอกกรอบมากกว่า FFF นะครับผม
ครับผม
เหมือน FFF ก็ขายน่ารักไปแล้วใช่ไหมครับ
คู่เราขายอะไรคู่เราขายอะไร
อะไรนะครับ
คู่เราขายอะไร
เหรอ
ไข่โจ้ป่ะ
ขายหน้าตาขายหน้าตา
ขายหน้าตาขายหน้าตา
ไม่ได้คู่เรามาสายตลกใช่ไหม
เฮ้ยก็เราไม่ได้ตลกขนาดนั้นครับ
ใช่
จริงๆเราเป็นคนซีเรียสซีเรียสการงานครับผม
หัวเราะอะไร
ไม่ดังไหม
เออไม่เราซีเรียสเราซีเรียสเรา yellow นี่
แสดงว่าคู่เราไม่ชิวๆแบบเฟิร์สข้าวตังแล้ว
ไม่ค่อยไม่เรื่อย
ไม่เรื่อยๆบอกเลยว่าของเราเนี่ยคือแบบ
เอาเรื่องเลย
คือแบบมาแล้วแบบเอาเรื่องเลยเอาเรื่องแค่แบบ จุดหนึ่งแล้วก็เรื่อยๆต่อ
คือยังไง
เอายังไงคือเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆจุด
เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะ
spoil ไม่ได้
ผมว่าถ้าเกิดพูดไปเดี๋ยวจะต้องหลุดอะไรสักอย่าง
เอทีมงานบอกว่ายกพริกมาทั้งสวนเลยนะ
โห
ยกอะไรนะ
พริก
ยกพริก
เออ
เด็ดง่ายกว่า
เป็นยังไง
ปอนดูว่าปอนดูวินก่อน
เราจะร้องหรือจะเต้น
ครับผมคือพวกเราสองคนก็ซ้อมจนปวดหลังแล้วนะครับผมตั้งใจเลยว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมจะมาเป็น main vocal อาจจะไม่ค่อยได้เต้นเยอะก็มาขายหล่อร้องเพลง
ตลอดเวลาคือต้องบอกว่าตลอดเวลาระยะ 2 เดือนที่ผ่านมาแบบเขามีการไป
ครับ
up skill การร้องของเขาอยู่นี่ล่าสุดถ้าใครได้ไปเห็นใน Twitter นี่เขามีลงคลิปร้องเพลงด้วย ใช่ก็ถือว่า way รอบนี้เราจะมาอีก way หนึ่งรอบนี้เราจะมาใน way ที่แตกต่างจากที่ Feel Fan Fun เราอาจจะมีความแบบสนุกความเฮฮารอบนี้เราจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นครับ
แสดงว่าภูวินจะเต้นแทนฟอน
ฮะอ้าวผมไม่ได้พูดนะ ผมแค่บอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม
เราจะร้องเพลงสักเพลงร้องไหมเรา
อะไรนะ
เป็น vocal แล้วไง main vocal
อ๋อจะร้องตอนนี้เหรอครับว่าไม่เป็นไรดีกว่าครับผม
อยากกดดันนะ
อยากกดดันโหนี่กดดันนะเนี่ย
ผมดูพี่พูดแทนคนดูทางบ้านว่าแบบคนดูทางบ้านอยากดูดังนั้นถ้าอยากดูนะครับผม TTM Live นะครับยังซื้อบัตรได้อยู่
แน่นอน
ปอนดูเข้ามาปอนดูเข้ามา อาจจะไม่ที่สลับกับ ปอนภูวินเลย
มา
ครับ
ครับผม
พูดเรายังไง
ที่บอกมันเด็ดมันอะไรยังไงที่บอก
จะร้องอย่างเดียวไม่มีเต้นในคู่เราด้วยช่วงวัยของเราแล้ว หมายถึงว่าเราแบบว่าเราโชว์เสียงพลังเสียงไงพี่ฟอสอยากกดดัน
อ๋อไม่จริงๆเขา main vocal ใช่ไหมฮะผมสองคนนี่ main visual main visual มั่นใจไว้ก่อน
ชั่ว
ชั่ว
แต่ว่าสองคนนี่คือก่อนหน้าที่จะมีคอนเสิร์ตคือตีตั๋วเข้าโรงพยาบาลกันสองคนเลย
อ๋อ
ซ้อมหนักหรือว่า
คือยังไงเกิดอะไรขึ้น
กลัวใช้ประกันไม่คุ้มครับ เลยแวะไปนอน
จะหมดอายุพอดี
ก็เลยขอไปนอนหน่อยนึง
แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากเข้าแล้วแต่เหมือนพูดเล่นนะแต่พูดจริงไอเนี่ย
เออเจ็บตัวบ่อยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพวกเราจะ present ตรงไหนร้องเพลงหรือจะเอาเต้น
เนื่องจากมันเป็นการเดบิวต์คอนเสิร์ตแรกของพวกเราครับ
debut debut debut
แก้สิแก้สิ
โอเคโอเคโอเค
นั่นแหละครับ พวกเราก็มีเซอร์ไพรส์มาให้ครับ ก็จะได้เห็นบุ๊กในอีกแบบที่ไม่เคยเห็น แล้วก็จะเห็นผมแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอน ผมรับรองเลยว่าทุกคนต้องวู้ฮู้ยืมหน่อยนะเจมีไนน์อยู่ไหนมองไม่เห็นอยู่ไหนอยู่ไหน
แต่ร่างกายพร้อมใช่ไหมคะ เพราะว่าบุ๊กมีอาการบาดเจ็บ
เราเต้นไหวไหม
พร้อมครับพร้อมครับพร้อม100%แน่นอนครับ สนุกแน่นอนครับ แล้วก็คงคอนเซปต์เดิมครับ รักกันดีตีกันตายครับ
ใช่เพลงที่เลือกมาก็ mood ก็เหมือนคู่เราเลยครับใช่เพลงพวกเราก็เออช่วยกันเลยมันเพลงนี้ละกัน มันได้ความสนุกมันได้ความทะเล้นแล้วก็แบบมันมีตีกัน
อาจจะเลือกกันได้ตีกันก่อนนะ
พี่เขาเริ่มถามนี่แล้วนะเขาเริ่มจะแบบเจาะเราแล้วนะ เราจะหลุดแล้วนะ
ส่งมาให้ผม
เดี๋ยวพวกก็
ผมไม่หลุดหรอกครับ อะไรพี่ถามว่า
คือว่าเตรียมเพลงมา
ตอนเลือกเพลงตีกันไหม
อ๋อไม่ครับ
ตีครับ
อ้าว
ตีแล้ว
ตอนนี้ยังตีเลย
ไม่เหมือนที่เตรียมเลย
แต่ว่าออกมาแฟนๆน่าจะ
ครับผม
แฟนๆชอบแน่นอน
ครับ
เราเวลาซ้อมของเราเป็นยังไงบ้างคู่เรา
หนักหน่วงเหมือนกันนะ
เอาเลยเหี้ย
ก็ถ้าแฟนคลับตาม story พวกเราก็ส่วนมากพวกเราก็จะไปสุมหัวเรียนร้องเพลงกัน
ใช่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่นู่นส่วนใหญ่
ใช่ ตั้งแต่ต้นปีครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น debut showtime ครับ
Showtime ครั้งแรก
ก็ของโชว์ของพวกเราก็ประมาณเหมือนพวกเรานั่งอยู่บ้าน
feel homey
ผมจะพาทุกคนเข้ามาอยู่ในบ้านของผม ในบ้านของผมกับซี
อยากให้ feel ว่าแบบมันอบอุ่นแค่ไหน
พาไปทุกห้องเลยไหมฮะในบ้าน
อะไรนะครับ
ได้หมดนะครับ
ได้หมดครับ
มาสิครับ
แต่ของเราไม่เรื่อย
ไม่เรื่อยครับไม่เรื่อย
นะ เรามีความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆ
เวลา
แทรกเข้าไปนิดๆหน่อย
เวลาเราทำงานเหนื่อย เวลาเราอยากมีความสุข อยากหาที่ safe zone เราก็จะกลับมาที่บ้าน
ใช่
อันนี้ผมจะให้ feel แบบนั้นกับทุกคน
จริงๆพอแบบคู่เนี่ยมันมีการ collab คู่อื่นมา
collab ผู้อื่น อ๋อเหมือนที่
ไปเป็นไป
อ่ะไม่ได้คอแล้วใครบอก
วันเกิดใครปะครับ
มาบุ๊กต้องดูแลคนดูแล
เอาละครับเอาพ่อผมเอง
จริงๆมีการ collab กัน
ถ้าโชว์ที่มี collab กันอ่ะเป็นยังไง
เหมือนที่EarthMix บอกครับ ถ้าใน part ของ collab ก็จะมีหลายส่วน มีทั้งพันธมิตร แล้วก็มีทั้งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ก็เดี๋ยวไปรอดูครับ
ถ้าตอนนี้ก็ใช้ได้แต่เมื่อกี้พูดคือไม่ชอบที่หน้ากันหรือว่ายังไง
รอดูดีกว่า เพราะว่าแค่ผมพูดพันธมิตรแค่นี้ก็ spoil แล้วฮะ
เอ้ยแต่ผมอยากรู้เรามาในธีม Revolution เฮียนิยามความรักว่ายังไง
อ่า
นี่ถามใครถามหมอเหรอ
อ่ะฉีกเลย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  ความรักเหรอ ก็พวกเราทั้ง16 คนนี่แหละครับ
แล้วของพี่ซีล่ะ
ของผมอะครับอยากให้เขาไปดูในโชว์มากกว่า
นะครับให้นิยามโชว์ของเราสองคนดีกว่าว่ามันจะแบบเป็นยังไง
ก็ผมว่า feel good ครับ แล้วก็มีความ ผมบอกไม่ถูกอะแต่มันคือความรักที่เราจะให้ต่อทุกคนครับ
มันสำลักความสุขจนล้นเหรอครับ
เราได้ดูโชว์แล้วเหรอ
อ๋อผมดูทุกคู่แล้ว ผมค่อนข้างคาด
ร้อยรอบไปแล้วฮะ
สบายอยู่นี่เอง
อ่ะสุดท้ายแล้วใครจะฝาก
อาจจะเป็นตัวแทน
น้องสุดน้องสุดมาเจมีไนน์โฟร์ท
อ่ะมา
ฝากเขาเตอร์
มาฝากนะมาฝากน้องเล่นสุดเลย
อะไรอ่ะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เนี่ย
บอกให้พี่มิกฝากไม่ใช่พี่
เมื่อวานเราแกะปูเรายังจริงจังกว่าเต้นเพื่อเต้นอีก
อ๋อได้ครับ
อ่ะฝาก
ไปเลยโฟร์สู้ๆเพื่อน
ครับ ครับสำหรับใครนะครับที่มีบัตรอยู่แล้วก็มาดูพวกเรากันได้ แต่ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับ ปิด 4 โมงเย็นทั้ง 2 วันเลยครับ สามารถ
เปิดเอ้ยปิดถูกแล้ว
4โมงเย็นแล้ว ใช่ครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนได้เห็นพี่ๆแต่ละคนเนี่ยโชว์แต่ละโชว์บอกเลยผมเป็นมัมหมี่พี่ฟุกเอ้ยไม่ใช่พี่บุ๊กผมเป็นมัมหมี่พี่บุ๊กด้วย อยากให้ไปรอดูพี่บุ๊กด้วยน่ารักมากแค่ไม่
มามี
เอ๊
อะไรอย่างเจมีไนน์อ่ะเจมีไนน์ดูแล้วเรา ship คู่ไหนที่สุด เราดูแล้วเอ๊ะคู่ไหนสุด
ผมเห็นด้วยกับโฟร์ทุกอย่างเลยครับ
เล่นง่ายไปแล้ว
เอาง่ายเลย
โอเค
มัมหมีใครอะครับ
เออเรา ship คู่ไหน
อ๋อผมเป็นมัมหมีเหรอ ผมมัมหมีปอนนาราวิทย์แล้วกันครับอยู่ไหน
ทำไมอ่ะเขา
ขอบคุณครับ
เขา so cute อ่ะ เออเขาน่ารักน่ารัก
รับรองได้ความสุขเต็มเปี่ยมแน่นอนครับตัวรับแรงกระแทกเลยครับ
ครับ ครับ
อ่ะงั้นให้คุณวินฝากให้คุณวินฝากแฟน
เย้
Yeah, it's your turn, bro.
ครับผมว่าเรื่องแบบนี้ผมน่าจะต้องให้เจมีไนน์ฝากครับผม
อ้าว อะไรวะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า โอเค Okay, guys, if you're an international fans and you're not in Thailand right now, or if you can't come to the concert, or if you don't have the ticket right now, you can buy the live streaming ticket through TTM Live until 4 p.m. on both days. Yeah, we're hoping to see you guys online. Thank you.
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert เสร็จแล้วถ่ายภาพนิ่งนะคะ ตอนนี้ insert ก่อน